ไปเลย
เอามึงก็เริ่มดิ
โอเคอ่ะพี่บาสพูดเขาเรียกว่าขอเคลียร์ก่อนเลยกับประเด็นประกาศล่าสุดเขาเรียกว่าประกาศออกมาเป็นกฎ
ครับ
ออกกฎ
ท้ากันเลย
ระเบียบ
ครับก็ชัดเจนนะครับ เพราะว่าเรารู้สึกว่า เราไม่อยากมีปัญหาแบบ <coughs> กระทบกระแทกหรือแบบเหมือนกับกระจุกจิกอ่ะเพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมาเราก็รู้สึกได้ว่ามันก็มีอะไรที่มันสัมพันธ์กันโดยที่มันเกิดการขัดแย้งตลอด มันก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นคณะกรรมการพิเศษที่ไปเวที Miss Universe Thailand ก็เวลาไปสัมภาษณ์นะฮะก็ ควรจะสัมภาษณ์ผู้เข้าประกวด แต่ว่าเวลาสัมภาษณ์ไปได้พักหนึ่งก็มา แบบกระทบกระแทกด่าทอล้อลาน เวทีเราถึงแม้จะไม่พูดชื่อเวทีแต่ใครก็รู้ว่ากำลังว่าใครอยู่ เราก็รู้สึกไม่ค่อย happy นะครับ เพราะว่าโดยปกติคนเราก็ต้องมีมารยาทด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เน็ตไอดอลคนนี้ก็แบบ ด่ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึก รำคาญ แล้วก็มีอยู่อีกวันหนึ่งก็คือ <coughs> อย่างหงทองเงี้ยก็ไปถ่ายรูปกับเวที Miss Universe Thailand นะฮะแล้วก็บอกเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับเราจากกันไม่ได้เลยเหรอนะฮะแล้วมันรู้สึกมันเริ่มหงุดหงิดนะฮะหลาย ๆ ครั้งที่มันมีปัญหาแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกรำคาญ แล้วก็หลัง ๆ นี้ก็คือจะมีแบบระบบ 77 จังหวัดอีกนะครับในอีกหนึ่งเวทีนะฮะ ซึ่งเราก็เลยรู้สึกว่ามี 77 จังหวัดก็ได้ไม่เป็นไรทุกคนก็ทำได้ แต่บังเอิญว่ามีการไปติดต่อ PD เราอะตลอดเวลา นะฮะติดต่อ PD เราอยู่ตลอดเวลา เราก็เลยมีความรู้สึกว่า เฮ้ย คือเราอยากอยู่ของเราอะ เราสร้างมาด้วยความยากลำบาก นะฮะคือเราก็เลยไม่อยากกระทบกระเทือนกัน เราเลยตัดสินใจว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วอะนางงามที่จะประกวดเวทีมิสแกรนด์เนี่ย เราก็ระบุว่าถ้า ไป2เวทีนี้เราก็จะไม่รับ แต่เราไม่ได้หมายถึงว่าทั้งหมดนะครับ มันยังมีเวทีเยอะแยะมากมายในประเทศไทย นะฮะเพียงแค่ว่าเราเหนื่อยแล้วอะที่จะถูกการกระทบกระแทกแล้วก็ถูกการใช้งานในวัตถุดิบที่มันใกล้เคียงกันเกินไปครับ
ค่ะการออกกฎไปก็เหมือนกับกระทบกระแทกเหมือนกันนะคะพี่ออกไปปั๊บ แรงโจมตีก็มาเลยค่ะ
ก็ต้องยอมรับครับว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีที่ชัดเจนที่สุดแล้วนะครับ อะไรที่เราอยากได้อะไรที่เราไม่อยากได้เราก็จะบอกชัดเจน และอย่างเคสนี้เราก็บอกชัดเจนว่า เราอยากจะอยู่ของเราตามลำพัง เราไม่อยากเกี่ยวข้องกับใครนะฮะโดยเฉพาะ2เวทีที่เรากำลังประกาศไป เพราะว่าตั้งแต่หลังๆมาเนี่ยเราคิดว่า เราก็ลงทุนแล้วเราก็ทำงานของเราค่อนข้างหนักนะครับ ใครจะทำเวทีแบบ 71 จังหวัดยังไงเราก็ได้หมดนะฮะแล้วบางคนบอกว่าเราออกกฎมาเพื่อบังคับ ไม่ให้ผู้หญิงมีทางเลือกบ้างอะไรบ้าง เราไม่ได้บอกห้ามไปนะครับ ต้องเข้าใจบางทีบางคนอ่ะพูดเอาแต่ได้ ก็เราไม่เคยที่จะบอกว่าห้ามไป แต่เราบอกว่าให้เลือกไป จะเลือกไปที่ไหนก็ได้นะครับทุกเวทีในประเทศไทยนะครับซึ่งแต่ถ้าเราบอก2เวทีนี้คุณจะเลือกไปก็ได้หรือคุณจะเลือกเราก็ได้ไม่เลือกเราก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะฉะนั้นเราไม่ได้สั่งห้ามเลือกต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะครับเราเองเป็นบริษัทเหมือนกันนะครับเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณสมบัตินะฮะในสิ่งที่เราต้องการได้คุณเองมีโอกาสที่จะเลือกคุณก็เลือกเวทีที่คุณต้องการได้ผมว่ามันก็แฟร์พอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่า จะให้ทุกอย่างเราต้องยอมรับจะให้ทุกอย่างต้องยอมอดทนจะให้ทุกอย่างแบบต้องถูกกระทบกระแทกไม่ว่าจะเป็นสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็น กรรมการที่เชิญไปมานั่งด่าเราสปอนเซอร์เป็นของเราแล้วจะ77จังหวัดจะต้องแบบมาติดต่อ PD เราแล้วนางงามมันก็วน loop กันอยู่อย่างเงี้ย เราก็เบื่อเพราะว่าเวทีเรากว่าจะ train นางงามมาได้ต่อให้เขาตกรอบนะฮะแต่เราก็ต้องใช้เวลาในการ train มีต้นทุนอยู่ด้วยกันเกือบเดือนนะครับ77คนมันก็วน loop กันไปอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากเกี่ยวข้องพูดง่ายๆว่า เบื่อครับ
ทำไมถึงต้องเป็นสองเวทีนี้ครับผมถ้าถามแบบตรง
ก็บอกไปแล้วเหตุผลชัดเจนก็คือเวทีอื่นก็ไม่ได้มีเป็นไร คือ เล่าให้ฟังนะครับลองไปหา footage ดู การเชิญเน็ตไอดอลคนหนึ่งไปเป็นกรรมการ ควรจะพูดถึงเรื่องการสัมภาษณ์นางงามที่จะให้ผ่านเข้ารอบ แต่กลับลุกขึ้นมาด่าเวทีผม ต่อให้ไม่พูดชื่อเวที100 คนล้านคนที่ฟังอยู่ใครกี่คนฟังก็รู้ว่าด่าใคร อันเนี้ยผมก็ว่ามันไม่แฟร์ถูกไหมฮะถ้าใครไปวันนั้นผมว่ามันไม่แฟร์หรือใครดูอยู่เป็นสด แล้วควรที่จะแบบรีบห้ามปรามหรือสั่งห้ามทำหรือสั่งอะไรใดๆหรือเฟดกล้องหนี <coughs> กับเป็นที่สนุกสนานร่าเริงของคณะกรรมการที่เหลือและเจ้าของเวที ฮ่าหัวเราะกันร่าเริงแล้วก็ยังแบบ ต่อเล็กต่อน้อยแล้วก็ <coughs> อุ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วแม่พอก่อนเดี๋ยวรถทัวร์ที่จอดรถทัวร์หนูไม่พออะไรเงี้ยคือมันเป็นอะไรอะฮะเห็นเราเป็น มิสแกรนด์บันเทิงศิลป์หรือไงฮะอะไรๆก็จะต้องมาเล่นเล่นเราอะซึ่งบอกตรงๆว่าเราเบื่อ เราไม่อยากเกี่ยวข้องที่ออกเนี่ยบอกตรงๆนะ เบื่อ ไม่อยากยุ่ง
ๆอืม
ก็เท่านั้นเองครับก็เท่านั้นเองจริงๆ
และอีกเวทีหนึ่งครับคือแพลตฟอร์มมันเหมือนกันใช่ไหม77จังหวัดเหมือนกัน
ใช่ครับแล้วก็ติดต่อ PD เราเยอะมากเราก็เวียนหัวเราถึงต้องออกกฎว่าห้าม PD เข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
กว่าจะสร้าง PD ได้ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่า มิสแกรนด์ปีนี้ปีที่11ระบบจังหวัดมีมาปี8ปี <coughs> บางคนอยู่กับเราเนี่ยมาตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีนี้ อย่างเช่นภูเก็ตทุกคนรู้จักเชียงใหม่รู้จักทุกคนรู้จักหมดอยู่กันมาเนี่ยอย่างผมเพิ่งกลับมาจากศรีสะเกษเชียงรายอยู่กันมา8ปี ใครที่เก่งๆใครที่มีนางงามสวยๆใครที่มีฐานะหรือมีความคล่องตัวในการจัดการประกวดที่ดีอ่ะ แน่นอนมันก็เป็นเป้าหมายของทุกคนแต่ว่าอยากให้ทุกคนเคารพ ในสิ่งที่เราสร้าง ทุกคนสามารถสร้างด้วยตัวเองได้เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความสามารถในการสร้างไม่มีอะไรดีหรอกครับถ้าคุณจะไปเอาของใครเข้ามาแต่ว่าสร้างอ่ะจะอยู่กับเราตลอดไปผมอยากให้ทุกคนเรียนรู้วัฒนธรรมแบบนี้บ้างนะไม่ใช่แบบเห็นใครดีแล้วก็อยากจะดีกับเขาด้วยมันก็ไม่เหมาะมันก็ทำให้เราหงุดหงิดพอเราหงุดหงิดปั๊บ ถ้าเราไม่ออกประกาศไป77คน77จังหวัด <coughs> เขาอาจจะมีบางคนอาจจะแบบ ไปช่วย
อืม
ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามมันก็ไม่ถูกอ่ะ
อืมอืม
แล้วเวทีเราคนละสไตล์อ่ะมันไม่ใช่ไงวัตถุประสงค์ก็ไม่ใช่แล้วเราก็เน้นนะครับว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีเพื่อประชาธิปไตยเท่านั้น
อืม
นะฮะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ
ตัดสินใจนานไหมคะกว่าจะประกาศ
ไม่นานครับ รำคาญสักพักก็ตัดสินใจได้เลยฮะ นะตัดสินใจได้เลย
ค่ะ
นะครับต่อไปนี้เราจะไม่ยอมทนอะไรใดๆอีกแล้วเพราะว่าเราทำทุกอย่างเพื่อพัฒนาของเรานะเราอยู่ในกรอบของเราตั้งแต่หลังจาก Miss Universe เปลี่ยนเจ้าของเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสในการแข่งขันกับเวทีอื่นละ เราจะปกป้องproperty ก็คือทรัพย์สมบัติของเราที่เป็นแกรนด์ทุกอย่างไม่ให้ใครมารบกวนเรามากแต่ถ้าใครจะเข้ามาเราก็จะบอกว่าให้ทุกคนหยุดอยู่แค่นั้นนะเราจะไม่ให้ใครเอาวัฒนธรรมอะไรมาเข้ามาในแกรนด์เพราะว่าแกรนด์เราต้องการเป็นแกรนด์จริงๆจากนี้เป็นต้นไปคือเราจะดูแลตัวเองหนักขึ้นครับ
อืมพี่ณวัฒน์ครับแล้วหลังจากนี้ไปเราต้องมีออกเป็นลายลักษณ์อักษรไหมครับสำหรับ PD แล้วก็สำหรับคนที่จะเข้ามาประกวดต้องเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยต้องมีอย่างไร
ไม่ก็ตามหลักก็แค่นี้ที่ประกาศไปแล้วเรียบร้อยครับ ก็คือ PD ก็ประกาศแล้ว นะครับแล้วก็นางงามที่จะมาประกวดก็ประกาศแล้วก็คือถ้าใครผ่าน2เวทีนี้มา ก็ PD ห้ามรับเข้ามาเป็นผู้สมัครในจังหวัดนั้นๆนะฮะถ้าเห็นหรือรู้ก็ขอให้สละสิทธิ์ทันทีนะครับถ้าไม่รู้โดยบังเอิญแต่ถ้าตั้งใจก็ PD ก็มีความผิด ในฐานะขาดคุณสมบัติในการ ให้ความร่วมมือ
แล้ว PD สามารถจะไปส่งนางงามไปเวทีสองเวทีนั้นได้ไหมครับ
ก็ประกาศไปแล้วครับส่งนางงามก็ไม่ได้ครับ
อืม
นะฮะ
PD เราก็ต้องเป็น PD ของเราด้วยใช่ไหม
ใช่ครับใครๆก็ห่วงสมบัติของใครครับสร้างมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรอย่างพูดตรงๆอย่างภูเก็ตอย่างเงี้ยสร้างมาตั้งแต่ยังไม่เคยคิดทำนางงาม ใช่ไหมฮะแต่สุดท้ายก็เห็นไปหลายเวทีอยู่เหมือนกัน
อืม
นะก็เอาเงี้ยก็คือ พอละ ให้เวลาโลดแล่นให้เวลายืมใช้พอละทุกคนต้องสร้างเองกันบ้าง นะสังคมมันจะได้ถาวรครับ
หลังจากนี้ไปพี่ณวัฒน์คาดว่าวงการนางงามจะเปลี่ยนไปแค่ไหนเพราะเมื่อก่อนจะเป็นนางงามเดินสายแต่ถ้าวันนี้มันออกกฎมาแล้วว่าต้องเป็นเฉพาะ
ไปได้ครับทุกคนศาลตายายก็มาได้ศาลตายายเป็นอะไรเพศไหน ขอโทษไม่ได้
สัตว์ยังมีทุกเพศ
<coughs> มีทุกเพศ คือมาได้หมด
อืม
ผมบอกแค่2เวทีนี้
อ่า
อ่า
ยังมาได้หมดโหเยอะแยะเลยมิสอะไรก็มีเยอะแยะ
ค่ะ
เออ
นะฮะมิสซูปราเฟบูลัสอะไรผมยังพูดได้แต่เยอะแยะใช่ไหม
ค่ะ
เยอะแยะมีหมด
เออฟ้าบุญเลิศ
แค่สอง <coughs> แค่อะไรอย่างเงี้ยแค่2อันเนี้ยที่ตอนนี้ขอพักก่อน
อืม
เพราะว่าด้วยเราไม่อยากให้ damage คือ มีตำหนิไปมากกว่านี้ นะครับเอาจริงๆแล้วเหตุผลใหญ่ก็คือว่าปล่อยให้คณะกรรมการมานั่งด่าผม
อืม
ในการสัมภาษณ์อันนั้นก็ไม่ควรครับ
ค่ะอย่างอนาคตจะ
ผมไม่กล้าฮะ
อันนั้นคือฟังเส้นสุดท้ายใช่ไหมครับที่รู้สึกว่า
ผมไม่กล้าทำกับใคร ไม่ฮะฟังเส้นแรกครับ
เส้นแรกโอ้โหนี่คือเส้นแรก
อ๋อ
ฟังเส้นแรกที่รู้สึก ไม่โอเคฮะ
อ่ะแล้วเอาแล้วที่ประกวดไปก่อนหน้านี้ที่จะต้องมาตัดเริ่มตัดสินปีนี้มีไหมครับ
ผมมีบอกชัดเจนนะครับว่าเริ่มจากปีไหนนะฮะ
2022แต่ปีนี้
2022 คือที่ผ่านมาแล้วก็อีกหนึ่งเวทีเริ่มจากปีนี้เลยครับ
ค่ะแล้วอนาคตจะต้องเพิ่มเป็น Miss Thailand World ด้วยไหมคะเพราะว่า
อ๋อไม่ครับ
ได้ข่าวว่าลิขสิทธิ์ก็ตกไปอยู่กับ เช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ไม่ครับไม่ได้ข่าวอย่างนั้นจริงๆเหรอครับ
ไม่แน่ใจค่ะเห็นกลุ่มนางงามพูดกันอย่างเงี้ยค่ะพี่
<laughs> ไม่หรอกครับถ้ายังไม่มีผลกระทบอะไรก็ไม่ได้หมายถึงทุกอัน
อืม
นะครับก็ยังไปด้วยกันได้ไม่มีปัญหาหรอกครับนี่ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่มีความรู้สึกว่า อะไรก็โดนไปหมด อย่างเช่นเจ้าของเวทีโทรศัพท์
The Wall อยู่
<coughs> เจ้าของเวทีโทรศัพท์มาหาผม ใช่ไหมฮะเปิด speaker แล้วก็แบบ
อ่าอ่าอ่า
ผมก็โดนมันก็คือโอ้อะไรกันเนี่ย คือไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นคือก็ไม่อยากเล่นอะไรแล้วไม่ได้แบบโกรธเป็นส่วนบุคคลนะแต่ว่าเราต้องรักษา performance ของ MTI เพราะว่าเราปีนี้เรามีนโยบายที่จะเติบโตค่อนข้างเยอะครับก็
อ่ะแล้วในแง่กฎหมายครับถ้าฝั่งนู้นเขายังมีการพูดถึงหรือว่ามีการเปรียบเปรยถึงเวทีเราตรงนี้พี่ณวัฒน์จะต้อง
ยังมีการพาดพิง
คือมันก็ไม่ได้พาดพิงถึงขนาดผิดกฎหมายหรอกครับนะเพียงแต่ว่าเราก็ทนฟังต่อไปแล้วก็ถ้าอะไรที่มันแบบจะทำให้ผลประกอบการของเรา จะต้องมีเกี่ยวข้องเราก็ออกกฎกติกาไปเรื่อยๆ
อืม
นะฮะก็เท่านั้นเองแต่ส่วนคนที่ถึงขนาด เข้าข่ายหมิ่นเหม่ผิดกฎหมายเราก็ดำเนินการอยู่แล้วในช่วงนี้
อืม
นะครับซึ่งก็ต้องโดนอยู่แล้วครับ
อ่ะแล้วในแง่ของเน็ตไอดอลที่จะเคยฟ้องนี่คือกระบวนการไปถึงไหนแล้วครับพี่ณวัฒน์
ตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ได้แจ้งความแล้วนะฮะเป็นที่เรียบร้อยครับนะฮะในบางส่วนนะครับแล้วก็ ส่วน คือต้องบอกก่อนว่า มันมีทั้ง ต้องฟ้อง ที่โรงพัก แล้วก็ฟ้องที่ศาลด้วย นะครับที่โรงพักตอนนี้ก็ได้มีการฟ้องไป ในเบื้องต้นเรียบร้อยแล้ว นะครับส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพราะว่าผมไม่ได้เป็นสไตล์ที่ฟ้องแล้วเอามาโชว์
อืม
นะฮะเพื่อให้คนต้องรู้เพื่อเป็นการลงโทษผมรอตอนเวลาที่ ดำเนินการทางกฎหมายจริงๆครับแต่ว่ายืนยันว่าฟ้องแน่นอนแล้วก็ฟ้องแล้วด้วยครับ
ฟ้องในคดีอะไรได้บ้างครับพี่
ก็ เบื้องต้นนะฮะก็ แน่นอนครับหมิ่นประมาท นะฮะหมิ่นประมาทนี่ก็ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าหมิ่นประมาทเยอะมากนะครับในทุกเรื่อง นะครับแล้วก็ ยังหมิ่นประมาท <coughs> เพิ่มเติมก็ฟ้องอีกนะฮะอย่างเช่นบอกว่าเกี่ยวข้องกับทอง700ล้าน นะฮะซึ่งวันนั้น ก็พูดชัดเจน ว่าผมเป็น องค์กรเรา ผิด นะฮะจากคำพูดที่เรียกให้ทนายอีกคนหนึ่งไปฟ้องมันที่มันเกี่ยวข้องกับทองมันเป็นคนคือมันก็เป็นการพูดที่ชัดเจนด้วยกระบวนการของมันสมบูรณ์อยู่แล้วอันนี้ก็เพิ่มเติมเข้าไปเพิ่งเป็นโบนัสเพิ่มไปให้อาทิตย์ที่ผ่านมาให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่ม นะฮะซึ่งก่อนนั้นก็เพิ่มคือถ้าจะเพิ่มได้ทุกวันนะครับ
อืม
นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่จะหยุดกันสักทีหนึ่งนะฮะก็ไม่เป็นไรครับสำหรับผมก็ ไม่ได้ซีเรียสละเวลาฟังแล้วไม่รู้สึกซีเรียสนะฮะแต่ว่าเสียเวลาในการที่จะต้องไปลงไปศาลกันก็แต่ก็ต้องไปครับ
พี่ณวัฒน์แสดงว่าหลังจากนี้ไปพอเราออกกฎไปแล้วคาดหวังไหมครับว่านางงามจะได้นางงามแบบใหม่ยุคใหม่หรือว่าเปลี่ยนพลิกโฉม
มันไม่ได้ว่าเราต้องการออกกฎและอยากได้นางงามใหม่ นะฮะหรือพลิกโฉมหรอกครับแต่ว่า เราหวง ในทรัพย์สินและทรัพย์สมบัติของเราที่เราต้องฟื้นฟูแล้วเราต้องพยายาม พัฒนามันมาเราก็เลยอยากที่จะปกป้องเอาไว้เท่านั้นเองครับไม่มีอะไรแล้วก็ ไม่อยากให้เกี่ยวข้องอะครับคือนางงามของผมจะไปไหนก็ได้นะครับผมไม่ได้ว่าถ้าไปแล้วก็คือไม่ได้กลับมาก็เท่านั้นเองครับ
ไปได้
อ๋อไปได้แต่กลับมาไม่ได้แล้ว
ไปได้ ไปได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเวทีไหนจะออกกฎว่าไม่รับนางงาม
จากแกรนด์
ที่มาจากแกนก็ได้นะครับมันก็เป็นสิทธิเสมอภาคทุกคนทำได้
เออ
ใครคิดว่าอ่ะ คุณสมบัติข้อหนึ่งก็คือต้องไม่เคยสมัครเวทีมิสแกรนด์มาก่อน
เออ
ก็บอกได้ครับไม่มีปัญหา
แต่นี้ความหนักใจก็กลับไปอยู่ที่ผู้จะไปประกวด
ไม่หรอกครับ ยุคนี้เขาต้องเลือกอะครับเขาอยากเป็นใครเขาอยากอยู่กับใคร เขามีสิทธิ์ในการเลือกครับเพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนตอนนี้นางงามมันไม่ได้เพียงแค่ว่า ไปเดินเพื่อประกวดมันต้องใช้สมองในการคำนวณว่าอนาคตคืออะไรครับ
มันอาจจะดูเป็นการตัดสิทธิ์หรือว่าจำกัดสิทธิ์ของสาวงามอีกสองเวทีไหมครับ ประเด็นนี้พี่ณวัฒน์มองว่ายังไง
จำกัดสิทธิ์ไหม ก็เอาจริงๆมันเป็นการให้เขาเลือกนะครับถ้าคิดว่าจำกัดสิทธิ์ไหมเราเป็นบริษัทเอกชนนะเราก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะ qualify ว่าเราจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไรก็ได้อันนี้เป็นสิทธิ์โดยสมบูรณ์แต่ถ้าเราเป็นองค์กรของรัฐบาลอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่เนี้ยด้วยหลักการของการทำงานในระดับในเอกชนนะเราสามารถที่จะบอกคุณสมบัติได้ว่าเราจะไม่เอาอะไรเราจะเอาอะไรอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
เหมือนมีแฟนนางงามบางส่วนนะครับเขามองว่ามันอาจกฎทั้งสองข้อกฎดังกล่าวนะครับมันอาจ จะขัดแย้งกับเรื่องสิทธิเสรีภาพที่ทาง MGI ออกมาเรียกร้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อ สิทธิเสรีภาพ มันเข้าใจผิดแล้วคำว่าสิทธิเสรีภาพคือสิทธิเสมอภาคในการที่คุณจะเลือก คุณจะเลือกเขาหรือเลือกเราก็ได้อันนี้คือสิทธิเสรีภาพ นะเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับว่าคำว่าคุณมีสิทธิ์คือคุณจะเลือกอะไรก็ได้ไปหมดมันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า สิทธิ์มันก็ต้องเคารพในกฎกติกาของคนอื่นด้วยนะครับถ้าคุณอยากมาเราคุณก็มาเลย นะครับแล้วถ้าคุณอยากไปเขาคุณก็ไปเลยหรือคุณอยากจะไปที่อื่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะคุณก็ไปได้นะฮะแต่ว่าถ้าตอนนี้ที่คนพูดกันผมว่าน่าจะเป็นแฟนคลับของฝั่งนู้นมากกว่าที่วิตกกังวลว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็เลยพยายามจะบอกว่าให้แบบทำอย่างนี้มันไม่ถูกมันจะแบบละเมิดสิทธิคนอื่นหรือจำกัดสิทธิคนอื่นผมไม่เคยละเมิดใครและผมไม่เคยจำกัดสิทธิใครทุกอย่างทำเพื่อ ชะลอไม่ให้เกิดปัญหาใหญ่ขึ้น และเขาก็ยังคงมีสิทธิ์ที่จะเลือกในการใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนเดิมเพียงแค่ว่าเราก็ มีกรอบของเราว่าเราจะรับแบบนี้ถ้าเขารู้แล้วเราไม่ ได้พูด ย้อนหลังเราพูดตั้งแต่วันนี้เดินต่อไปในอนาคตคนที่เคยประกวด2เวทีนี้มาแล้วในอดีตนะครับก่อนหน้านี้มาได้หมดไม่ได้มีปัญหาเลยเวลาเราทำอะไรเราบอกปัจจุบันกับอนาคตเราไม่ได้เอาอดีตมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็สามารถที่จะแพลนชีวิตของคุณณวันนี้กับอนาคตได้ครับ
แสดงว่าพี่ณวัฒน์ยืนยันว่าเป็นการรักษาสิทธิ์แต่ไม่ได้จำกัดสิทธิ์ของสาวงามคนอื่น
เป็นการรักษาวิธีการทำงานนะครับแล้วก็สไตล์การทำงานแล้วก็คุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครเหมือนการสมัครงานนะครับหลายๆคนถ้าสมมุติว่าการสมัครงานพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินความสูงจะต้องไม่ต่ำกว่า167ถ้าผู้หญิงสูง160จะมาโวยวายได้ไหมว่าจำกัดสิทธิ์ มันก็ ถ้าคุณจะพูดก็พูดได้แต่ถามว่ามันใช่ไหมมันก็ไม่ใช่มันต้อง qualify อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า เราก็สามารถที่จะเลือกคุณสมบัติในสิ่งที่เราต้องการกับไม่ต้องการได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าบริษัทเราสร้างด้วยเงินของเราแล้วบริษัทเราก็หาผลประโยชน์จากการทำธุรกิจของเราเพราะฉะนั้นเราต้องการคนที่ชัดเจนและไม่บอบช้ำแล้วก็ไม่อาจจะแบบมีเรื่องอะไรใดๆที่มันเกี่ยวข้องเราไม่ต้องการแบบนั้นครับ
อันนี้คือใช้เฉพาะประเทศไทยหรือใช้
เฉพาะประเทศไทยครับ
อืม
ในนั้นเขียนชัดเจนนะครับว่าเวทีอะไร นะฮะเราแค่นั้นเองครับเวทีประเทศอื่นไม่มีเวทีนี้ครับ
อืม